สถานการณ์แบบนี้ เดินอ้อมบ้านตัวเอง น่าจะ work สุด ไม่รู้จะไปไหน ถ่ายรูปอยู่แถวๆบ้านตัวเอง อันนี้ประตูหน้าบ้าน อันนี้ทางไปอนามัยนะคะ เราจะเดินไปดูอนามัยกัน อันนี้คือบ้านดิฉันนะคะ อันนี้เราจะเดินไปอนามัยกันนะคะ ตรงนี้คืออนามัยที่มองเห็นอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านน้องชาย ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านน้องชาย ตรงนี้คืออนามัยบ้านโคกม่วงงอย ไปทางนู้นก็จะเป็นอำเภอคอนสวรรค์นะคะ 4 กิโล มาทางนี้ก็จะเป็นบ้านไทรงาม แล้วก็เข้าหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านน้องชายอีฉัน ตรงเข้าไปก็จะเป็นโรงเรียน แล้วก็ไปบ้านไทรงามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านบ้านอีฉันเองนะคะ เดินเข้ามาในบ้านแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพ่อแม่น้องหมิงอยู่นะคะ น้องหมิงไปอยู่กรุงเทพแล้ว ไปข้างหลังก็จะเป็นบ้านอีฉัน บ้านอีฉันก็จะอยู่ข้างหลังบ้านเขาเข้าไปนะคะ ตรงนู้นมันจะเป็นบ้านอีฉันนะคะ เห็นอยู่คือตรงนั้นนะคะ เป็นอะไรกัน อันนี้บ้านอีฉันนะคะ บ้านอีฉันแล้วก็ อันนี้ก็คืออ่างปลา แล้วก็อันนี้ก็คือประตูหน้าบ้านนะคะ ออกไปถนน นี้ออกมาถนนแล้วนะคะ ออกมาถนนหน้าบ้านอีฉันอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะทางโน้นก็จะไปอนามัย อันนี้ก็คืออ่างปลา ปลาเงินปลาทองอยู่ในนี้ ปลาเงินปลาทอง